สวัสดีครับ ชื่อ Jeen ครับ เป็นหลักสูตร6นะครับ อยู่ปี4
อ่า
สวัสดีครับชื่อนายอินเตอร์ปีสี่ครับ
โอเค ฝึกตำแหน่งอะไรครับฝึกอะไรตำแหน่งอะไรกันบ้าง
ถ้าตามในใบสัญญาเนี่ย ก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ชื่อว่า Intern Engineer ครับผม
เหมือนกันทั้งคู่
ใช่แล้ว
ใช่
โอเคที่บริษัทไหนครับ
บริษัทชื่อว่า Fling X ครับผม Fling X
โอเค อาจจะต้อง mention น้องๆก่อนว่าชื่อมันอาจจะดูกว้างๆนิดนึง
อืม
แต่ว่างาน
งานที่ได้ทำจริง
งานงานที่ทำจริงๆเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ต่อไปนะครับ อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งแล้วกันว่า Intern Engineer คืออะไรโดยปกติแล้วมันคืออะไร
ถ้า ก็คือเหมือนตอนแรกเนี่ยเราเวลาเราเข้าบริษัทเนี่ยเหมือนแบบเราอาจจะยังไม่รู้ตัวเองว่าอยากจะไปทำตรงส่วนไหนของบริษัท
อ๋อ
เพราะว่าชื่อว่า Intern Engineer มันแค่ตามในคำในสัญญาเฉยของระหว่างเรากับบริษัท ใช่แต่ละคนก็จะได้รับหน้าที่ที่แตกต่างกันที่ตัวเองทำในแต่ละโปรเจกต์
อ๋อโอเคก็คือมันเป็นตำแหน่งกว้างๆแหละ
ใช่
ใช่
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยลงลึกว่าตำแหน่งแต่ละคนไปทำอะไรกันมาบ้างแล้วกันโอเคครับ เออเอาเป็นอยากได้เป็นข้อมูลของบริษัทว่าบริษัท Fling X เนี่ยเขาเป็นบริษัทอะไรครับ
ๆทำเกี่ยวกับอะไร
เอาคร่าวๆเอาแบบไม่ลงเรื่องแบบ
อ่า
policy เยอะ
อืม
โดยหลักๆแล้วเนี่ยบริษัท Fling X เนี่ยเขาจะเน้นไปที่การนำเทคโนโลยีของโดรนเนี่ยหรือว่าอากาศยานไร้คนขับเนี่ยนำมาใช้ในการประกอบธุรกิจครับผม
อืมโอเคถ้าเกิดว่า
คร่าวๆอย่างนี้เลย
ถ้าถามเยอะกว่านี้มันอาจจะ <laughs> เป็นเรื่องแบบ privacy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
พูดแบบกว้างๆหน่อยก็อาจจะบอกว่าเป็นสาย
โอเค
IoT ก็จะว่างั้นก็ได้
ขั้นตอนการสมัครได้ไหมก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการสมัครว่าเราเริ่มที่ไหนเราไปเจอที่นี่ได้ยังไง
สำหรับตัวผมเองเนี่ยมันเริ่มจากการที่ทางบริษัทเนี่ยมาเข้าร่วม job fair ของทางมหาลัย
อ่า
ซึ่งเราก็ได้รู้จัก บริษัทนี้เป็นครั้งแรกก็คือที่ job fair เลย
เออเออเออ
ส่วนในเรื่องของการสมัครเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ2อย่างหลักๆก็คือถ้าเป็นใน job fair เนี่ยเขาจะมีพวกฟอร์มให้กรอกข้อมูลสำหรับการสมัครงาน
เหมือนไปสแกน QR code ตรงนั้นแหละใช่ไหม่
ใช
อ่าฮะ
แต่ว่าที่ชัวร์เลยเนี่ยที่เขาจะอ่านเราแน่ๆเลยคือในอีเมลของการสมัครงานนั่นเองครับเป็นอีเมลของบริษัทเขา
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือแนะนำให้ส่งทางอีเมลเนี้ยคือแบบชัวร์เลย
ใช่ว่าเขาจะอ่านแน่
โอเค อ่าแล้วมีสัมภาษณ์ไหม
ๆมีสัมภาษณ์ครับมีหลายรอบ
มีหลายรอบด้วยอันนี้อย่าง
ใช่
อ่า
นี้เจอคนละกี่รอบ
ถ้าเอาให้ละเอียดก็คือว่าตอนแรก เขาจะมีการส่งโจทย์มาให้ในอีเมล
อ๋อมีโจทย์อ๋อโอเค
แต่เหมื อนของผมจะได้ห้าข้อแต่ของ Jeen จะได้เท่าไหร่สามข้อป่ะ
สามข้อ
อ๋อไม่เหมือนกันด้วย
อืมแล้วแต่รอบอืม
อ่าโอเคครับ
แล้วก็หลังจากที่ ส่งคำตอบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมือนตรวจว่าเอ้ยผ่านหรือเปล่าเขาก็จะส่งเมลมา
อืม
อีกรอบหนึ่งซึ่งอีกรอบหนึ่งก็เหมือน เหมือนของผมเขาจะให้ ไปลองใช้ชีวิตในบริษัทก่อนหนึ่งวันเหมือนไป
อืมมีแบบว่าพิมพ์
one day trial อืม
ขอเสริมนิดนึงครับหลังจากทำโจทย์แล้วก็คือเป็นการสัมภาษณ์
อ่ะฮะ
ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็จะได้ committee หรือว่าคนที่มาสัมภาษณ์เรามาจากหลายฝ่ายขึ้นอยู่ว่า
อืม
อืม
เราสมัครสายไหนไปอะไรเงี้ยครับ
คือผ่านหลายขั้นเลย
ใช่มีขั้นตอนเยอะมาก
โอเค <laughs> ขั้นตอนเยอะมากโอเคครับ เอาเป็นวิธีการทำงานก็ได้ครับว่าแบบว่าเข้าไปในบริษัทแล้วทำงานกันยังไง
เริ่มจากการนี้ก่อนไหมการสื่อสารกันในบริษัท
เออเออได้ได้ดีดี
ก็เนื่องจากบริษัทมันเป็นบริษัทต่างชาติอะนะก็ ส่วนใหญ่80%ก็จะเป็นฝรั่งไปแล้วก็
เราต้องได้ภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหม
ต้องพูด ต้องพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษก็ไปก็เหมือนได้ฝึกเหมือนได้พัฒนา
อ่า อ่าเออเออก็น่าสนใจนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เราก็ต้องบอกว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทสตาร์ทอัพใช่ไหมครับ ก็จะมีเงินทุนเข้ามาเรื่อยๆก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก นะครับ สถานที่ก็คือเป็นเหมือนห้องอารมณ์เหมือนห้องแลบห้องหนึ่งนะครับ ที่ว่าทุกคนอยู่ในห้องเดียวกัน แล้วก็จะมีโซนภายนอกเอาไว้สำหรับทดลอง เทคโนโลยีโดรนต่างๆนะครับ
อืม
ก็จะมี2โซนก็คือโซนที่เป็นส่วนของการทดลองโดรนกับโซนที่เป็นออฟฟิศ
เป็นออฟฟิศก็คือเราปกติเราก็จะอยู่ตรงออฟฟิศกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเควิธีการทำงานก็คือเราก็เขียนโค้ดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็อยู่กับว่าเราทำอยู่ในตำแหน่งอะไรนะครับ
อ่าโอเค โอเค
แต่ว่าสิ่งที่คนต้องผ่านกันก็คือในเรื่องของการทดลองใช้งานโดรน อันนี้ทุกคนต้องผ่าน
อืม
แล้วก็เรื่องของprocess หรือ service ของในบริษัท อันนี้ทุกคนต้องรู้ว่าที่บริษัทมี service อะไรบ้าง
อืมเราจะได้ใช้อะไรบ้าง อะไรอย่างนั้นโอเคโอเคพอพอพอก่อน <laughs> อยากรู้เรื่องเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานแล้วกันว่าแบบว่าแต่ละคนใช้เครื่องมืออะไรบ้างอย่าง IDE นี่ก็นับแบบว่าเราใช้เครื่องมือเออประมาณว่า
อืม
ใช้ภาษาอะไรในการเขียนนู่นนี่นั่นแล้วเอออันนี้อาจจะพิเศษตรงแบบว่ามีฮาร์ดแวร์ด้วยไหม อะไรอย่างนั้นครับ
เริ่มจากฝั่งของ Jeen ก่อนแล้วกัน
อ๋อ สำหรับเครื่องมือที่ใช้งานใช่ไหมครับ ก็ เป็น dev ทั่วๆไปก็ต้องมี VS Code ในการเขียนโค้ดอย่างแน่นอนนะครับ
เออโอเค น่าจะมีอยู่ทุกที่
ก็คือเป็น IDE หลัก นอกจากนั้นก็จะยังมี ต้องลง Anaconda สำหรับการใช้งาน
ใช้ Python
บาง process ของบริษัท
อ๋อโอเคโอเค
Anaconda แล้วก็ จะเป็นเรื่องของเว็บและเว็บก็จะใช้ภาษา ส่วน Front End ตอนนี้นะปัจจุบันจะเป็น Next.js ส่วน Back End จะเป็น Flask Framework
อืมเห็นว่าพี่
อืม
Jeen ก็แทบจะ <laughs> ลงทุกอย่าง
เอ้ยแต่ว่าบางที
<laughs> มีกี่ลูกแต่ครบเลย
อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ถ้าเกิดว่า supervisor เขาอยากเปลี่ยนอะนะ
อ๋อเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้ทำอย่างอื่นที่แบบว่า
เหมือนแบบ ก็เหมือนก่อนหน้านี้จริงๆจะเป็น React with ธรรมดาซึ่ง อ่า มันเป็นเรื่องของความ secure เนาะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็น Next.js นี่ให้มัน secure กว่า
อ๋อมีการผันผวนในการทำงาน
ใช่ใช่ใช่
ใช
อยู่เหมือนกัน
มันก็ไม่ได้แบบลงเป๊ะ100%ขนาดนั้น
่
อ่าโอเคก็แบบมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราต้องปรับตัวให้ทันต้องฝึก
ใช่ใช่ใช่
เรื่องการปรับตัวกับที่ได้ โอเคครับ อยากรู้เรื่องบรรยากาศในการทำงานว่าแบบว่าพี่เขาดูแลเรายังไงดูแลดีไหมกดดันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม
ในเรื่องของการทำงานที่พวกเราได้รับเนี่ยก็คือ เหมือนพี่เอางานตัวหนึ่งอ่ะให้เรามาทำแล้วก็พูดถึงไอเดียกันว่าเราอยากจะทำส่วนไหนประมาณยังไง ถ้าเกิดเรามีข้อสงสัยเราก็ถามพี่เขาได้
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราก็ทำงานแล้วก็ศึกษาไปก่อน
อ๋อโอเคบ
ถ้าเกิดเรามีข้อสงสัยแบบหรือต้องการคำแนะนำก็ไปถามพี่เขาได้
างเรื่องเราก็ต้องหาข้อมูลเองบางเรื่องเราก็สามารถถามเขาได้เป็นคำแนะนำ
อาจจะไม่ค่อยว่าง
ใช่
โอเคบางทีเนี่ย ไอเรื่องที่เราต้องถามมันเป็นเรื่องที่เราหาข้อมูลไม่ได้แหละเข้าใจ โอเคครับเอาต่อไปเป็นเรื่อง benefit เล็กๆน้อยๆน้อยๆพอเอาเรื่องแค่แบบว่าขนมของกินก่อนก็ได้เอาแบบ soft ๆว่าแบบมีไหมแบบขนมชากาแฟเผื่อเราหิวตอนทำงานอะไรเงี้ยมีปะ
อืม
ถ้า บางวันก็จะมีพี่เลี้ยงซื้อพวกขนมอะไรมาให้
อ๋อพี่นี่เขาก็ค่อนข้างจะใจดี
ใช่
โอเค
ส่วนของกลางอ่ะจะมีส่วนใหญ่จะเป็นพวกกาแฟหรือว่าพวกโอวัลตินเท่านั้นเอง
อ๋อเป็นเครื่องดื่มแบบโอเคเขาเข้าใจว่าเป็นแบบว่าทั่วๆไปก็โอเคนะจริงๆก็ถือว่ามี โอเคครับ
เราต้องพูดถึงวันที่ไป warehouse ปะ เบี้ยเลี้ยง
อ๋อใช่เนื่องจากว่าบริษัทของเราอ่ะ มีลูกค้าที่เป็น warehouse อยู่เราก็จะมีวันที่ไป onsite ที่เป็น warehouse ใช่ไหมครับในวันนั้นเราจะได้เบี้ยเลี้ยงพิเศษก็คือสามารถเบิกกับบริษัทได้
อ๋อ โอเคก็จะถามเรื่องเบี้ยเลี้ยงต่อไปพอดีว่าแบบว่าเบี้ยเลี้ยงที่ได้
อยากได้คอนเทนต์
เออเบี้ย
อันนี้กูใช้นะ
เดี๋ยว เข้าคลิป
โหทุกคลิปจริงคนนะ มีมึงทุกคลิปเลยนะ เออโอเคเออค่าเบี้ยเลี้ยงที่ได้เนี่ยอาจจะซีเคียวเรื่องตัวเลขนิดนึงว่าอาจจะไม่ต้องพูดก็ได้แต่
โอเคต่อต่อ
อืมอืม
ว่า ได้หรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าได้เนี่ยได้พอไหมอะไรเงี้ยครับพอเพียงพอกับการเดินทาง หรือว่าใช้ชีวิตไหมอะไรอย่างนั้น
เอาจริงในเรื่องการเดินทางไปบริษัทมันง่ายนะเพราะว่ามันอยู่ติด
มันอยู่ติด
BTS วงเวียนใหญ่เลยอืม
ครับ
ใช่
อ๋อ BTS วงเวียนใหญ่ก็อยู่แค่แถวแถวแถวมอนี้เลยใช่ไหม
ใช่ห่างกันประมาณ7-8 กิโลไม่ไกลมาก
อาจจะไม่ต้องนั่ง BTS ไปก็ได้เนาะ เออ
ใช่ก็ขึ้นอยู่ว่า เราพักอาศัยอยู่ที่ไหน แต่ว่าตัวสถานที่ตั้งของบริษัทเนี่ยอยู่ใกล้กับ BTS ก็คือถ้าเกิดใครบ้านใครที่อยู่ติดกับ BTS ก็เดินทางได้ง่าย
อืม อยู่แถวนี้จริงๆก็เดินทางไปวงเวียนใหญ่ก็ไม่ค่อยยากมากมันก็ค่อนข้างใกล้
ใช่จริงๆก็นั่งรถแค่ต่อเดียวหรือสองต่อก็ถึงแล้ว
อืมโอเคก็เลยไม่ได้ติดเรื่องค่าเดินทางมาก อันนี้ เราจะจบตรงนี้หรือว่าเราจะพูดถึงค่าเบี้ยเลี้ยงต่อ
ค่าเลี้ยงต่อก็ได้ครับก็คือ
โอเค
จะบอกว่าในการเดินทางไปยังสถานที่ของบริษัทใช่ไหมมัน มีอยู่สองทางหลักๆถ้าเกิดเดินทางจากมอเนี่ยมีอยู่สองทางหลักๆก็คือต่อ21ไปก็คือต่อเดียวจบแต่ว่าอาจจะต้องรอนานอย่างเช่นรถติดจากประชาอุทิศ
อือฮึ ใช่ อ่ะ 21อาจจะ มานานด้วย
อืม
ใช่ถัดมาในเรื่องคือ เนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันนะครับ ก็คือเช่าอยู่ในอาคารของภายใต้มหาวิทยาลัยของเรา
อ่า
หรือที่เรียกกันว่าตึกเคก็เอง
โอเค โอเค
ก็เลยสามารถที่จะเดินทางจากมอไปได้เลยด้วยรถของมอ
มันมี รถของมอไปเลย
แต่ว่ารถของมอเนี่ย จะออกจากมอเนี่ยประมาณ 11 โมง ซึ่ง
แต่ว่าเราเข้างาน10 โมง
เราสามารถต่อรองกับ
โอเคโอเค
ต่อรองได้ว่าเราขอไปเนี่ยเพื่อ save งบค่าเดินทางได้
เราอาจจะเข้างานช้ากว่านิดนึง
ใช่
โอเคถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งโอเคครับขอบคุณมากเรื่องวิธีการเดินทางก็รวบๆไปแล้วเมื่อกี้นี้เราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวข้ามไปเรื่องข้อควรคำนึงเลย
โอ้โห
<laughs> โอเคอยากรู้เรื่องแบบข้อควรคำนึงหรือว่าสิ่งที่น้องๆควรจะรู้ก่อนอาจจะเป็นเรื่อง ว่าน้องๆต้องมีพื้นฐานอะไรมาบ้างหรือว่าแบบว่ามาทำแล้วมันต้องแบบคิดเรื่องไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็นั่นแหละเนาะก็เหมือนที่พูดไปว่า สังคมในบริษัทเป็นแบบต่างชาติอะเนาะ
อ่า
ก็ถ้าเกิดมีพื้นฐานภาษาอังกฤษได้สักนิดนึงก็ดี อืมใช่
แล้วทำให้สื่อสารง่ายขึ้น
ใช่
นะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่พี่ๆที่เป็น supervisor ก็เป็นคนไทยเนาะ
อ๋อโอเค
เหมือนของฝั่งของผมก็ที่เป็นฝั่งของซอฟต์แวร์ ก็มีพี่ ที่เป็นคนไทยที่จบจากที่นี่เหมือนกัน
อืม โอเคมีเรื่องอื่นไหมครับ
เรื่องอื่นล่ะ
อ่ะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรข้อนี้ควรจะเป็นข้อที่คำตอบสั้นที่สุด
มีไหม อืมก็มีแค่เรื่องการสื่อสารนี่แหละใช่
แล้วสื่อสารว่าเราควรจะแบบได้ภาษาอังกฤษบ้าง
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคขอบคุณครับ ข้อเกือบสุดท้าย <laughs> เราอยากให้เชิญชวนน้องๆมาฝึกที่นี่นิดนึงว่าที่นี่แบบว่ามีข้อดีด้านไหนถ้าน้องๆ
เชิญชวน
เหมาะว่าเป็นคนแบบนี้น่าจะเหมาะกับที่นี่นะอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืมโอเค ก็ อันนี้ก็คืออยากจะบอกน้องๆที่แบบอาจจะยังไม่รู้จักตัวเองว่าอยากจะไปอยู่สายไหนอย่างเช่นอยากจะแบบจะไปสายซอฟต์แวร์อยากไปสายฮาร์ดแวร์หรือว่าใครอยากจะไปสายฮาร์ดแวร์ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับน้องๆเองก็สามารถที่จะ
อ๋อเพราะตำแหน่งมันค่อนข้างกว้าง
survey หลายๆอย่างได้
อ่าโอเคสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักตัวเอง
มีให้ลองหลายๆอย่าง
มัน ได้ลองหลายๆอย่างเฮ้ยก็น่าสนใจนะ
ใช่
โอเคเหมาะกับคนที่อยากจะลองอะไรหลายๆอย่าง โอเคครับ ข้อสุดท้าย
ชื่อคลิป
<laughs> ข้อสุดท้ายมันเป็นข้อที่เป็น optional จะตอบหรือไม่ตอบก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ตอบตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปหลังไมค์ไปค่อยคิดชื่อคลิปอีกทีหนึ่งก็ได้ถ้าตอบตรงนี้มันก็จะแบบว่า
เอาไหมเอาไหม
เออ
สโลแกนบริษัทนะ
เอาไหมเอาไหม
ชื่อคลิปอยากตั้งชื่อคลิปว่าอะไร
เอาเลย
Get it fast fling it
เฮ้ย สะกดไงวะ ไม่รู้
หลังไมค์หลังไมค์
หลังไมค์ครับหลังไมค์
โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
ได้แล้ว
เวลา